สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Action Doc หมอสายบู๊นะครับ ช่องที่จะพาทุกคนมามีสุขภาพดีด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ทำไมผู้ชายไม่ควรแข่งในกีฬาผู้หญิง วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ก็คือ การที่มีนักมวยที่เป็นชายโดยกำเนิด มาชกกับผู้หญิงโดยกำเนิดในกีฬามวยสากลในโอลิมปิกนะครับ อ่ะสรุปข่าวแล้วกัน ข่าวนี้เนี่ยมันมีคนพูดเยอะละ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดกันแบบสรุปสรุปนะครับ ในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีนักมวยจำนวน สอง คน เป็นชาวไอจีเรีย หนึ่ง คน เป็นชาวไต้หวัน หนึ่ง คน เคยไม่ผ่านการตรวจเพศในการแข่งขันมวยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เคยถูกแบนจากการชกในฐานะเพศหญิงมาก่อน เนื่องจากว่าตรวจพบโครโมโซมเพศชาย หรือว่าโครโมโซม เอ็กซ์ วาย แล้วก็ระดับเทสโทสเตอโรนหรือว่าระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสูงเกินระดับธรรมชาติของผู้หญิงนะครับทำให้ในปี สองพันยี่สิบสาม สมาคมมวยสากลนานาชาติ หรือว่า ไอ บี เอ ได้ทำการแบนนักมวยสองคนนี้จากการแข่งขัน World Championship นะครับ ทีนี้มันมีประเด็นก็คือ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สมาคมมวยสากลนานาชาติ หรือว่า ไอ บี เอ มีปัญหากับคณะกรรมการโอลิมปิก หรือว่า ไอ โอ ซี นะครับทำให้สมาคมมวยสากลนานาชาติเนี่ยไม่ได้เป็นคนจัดแข่งขันมวยสากลในกีฬาโอลิมปิก แต่ว่าเป็นคณะกรรมการโอลิมปิกที่จะเป็นคนจัดการแข่งขัน ระเบียบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่ ไอ บี เอ เคยทำไว้มันก็ถูกโละทิ้งไปด้วยนะครับทำให้นักมวยสองคนนี้เนี่ยสามารถลงแข่งขันในฐานะผู้หญิงได้ เนื่องจากพาสปอร์ตของสองคนนี้ระบุไว้ว่าเป็นผู้หญิง นี่คือเหตุผลที่คณะกรรมการโอลิมปิกหรือว่า ไอ โอ ซี ให้ไว้นะครับ ในเมื่อพาสปอร์ตระบุไว้ว่าเป็นผู้หญิงก็สามารถลงแข่งในกีฬาของผู้หญิงได้ ซึ่งสถิติของสองคนนี้ในกีฬาโอลิมปิกก็อย่างที่เห็นนะครับ ชนะชกรวดมาทุกนัด ทีนี้เราก็จะมาให้ความแฟร์กับเขาแล้วกัน ในเมื่อเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงตั้งแต่กำเนิด มีอวัยวะเพศหญิงตั้งแต่กำเนิด ถูกเลี้ยงมาในฐานะผู้หญิงตั้งแต่กำเนิด เราก็จะไม่กล่าวหาละกันว่าเขาเป็นผู้ชายแล้วมาชกกับผู้หญิง แต่ว่าเราจะมาดูในทางการแพทย์กันว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะมาดูกันนะครับว่าปรากฏการณ์ที่โครโมโซมเพศชาย มีฮอร์โมนเพศชายในระดับเดียวกับผู้ชาย แต่ว่าเป็นผู้หญิงแต่กำเนิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เหตุผลทางการแพทย์ที่พอจะอธิบายเรื่องนี้ได้ก็คือ กลุ่มโรค สี่สิบหก เอ็กซ์ วาย ดี เอส ดี หรือว่า Disorder of Sexual Development นะครับ แปลเป็นไทยก็คือการพัฒนาทางเพศผิดปกติของคนที่มีโครโมโซม สี่สิบหก เอ็กซ์ วาย หรือว่าโครโมโซมแบบเดียวกับผู้ชายนั่นเองนะครับ ซึ่งการพัฒนาของตัวอ่อนขึ้นเป็นเพศชายเนี่ยมันสามารถมีความผิดปกติได้ในหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นสร้างอวัยวะเพศภายนอกที่เป็นผู้ชายไม่สมบูรณ์ มีอวัยวะสืบพันธุ์แบบผู้ชายหรือว่ามีอัณฑะนั่นเอง แต่ว่าไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้ หรือว่ามีอวัยวะสืบพันธุ์แบบผู้ชาย สร้างฮอร์โมนได้ แต่ว่าตัวรับฮอร์โมนไม่ออกฤทธิ์ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า นักมวยคนนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน ถ้าเป็นในกลุ่มแรกหรือว่ากลุ่มที่ผลิตฮอร์โมนเพศชายได้ ฮอร์โมนเพศชายออกฤทธิ์ได้ แต่ว่าอวัยวะเพศภายนอกเป็นผู้หญิง กลุ่มนี้เนี่ยก็คือผู้ชายหำหดดีๆนั่นเองนะครับ ไม่ควรเอามาแข่งกับผู้หญิงโดยกำเนิด อ่ะ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันว่าทำไมผมต้องมาเดือดร้อนกับการที่มีผู้ชายโดยกำเนิดมาชกกับผู้หญิงโดยกำเนิดด้วย เป็นนักมวยก็ต้องเตรียมใจอยู่แล้วไม่ใช่หรอว่าจะต้องถูกชก และทำไมต้องมาวุ่นวายกันด้วย สาเหตุที่เราไม่ควรเอาผู้ชายโดยกำเนิดมาชกกับผู้หญิงโดยกำเนิดเนี่ยก็คือเรื่องความได้เปรียบทางกายภาพนั่นเองนะครับ เพศชายจะมีตัวรับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมากกว่าเพศหญิงทำให้ฮอร์โมนสามารถจับกับอวัยวะปลายทางได้ดีกว่า ฮอร์โมนเพศชายสามารถออกฤทธิ์ที่อวัยวะปลายทางได้ดีกว่าเพศหญิง ผู้ชายจึงมีกล้ามเนื้อและกระดูกที่แข็งแรงกว่า มีพละกำลังในการออกแรงมากกว่า หรือว่ามี power มากกว่านั่นเองนะครับ เพศชายที่มีน้ำหนักและส่วนสูงใกล้เคียงกับเพศหญิง จึงแข็งแรงกว่าผู้หญิงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ต้องมีการแข่งขันแยกประเภทออกเป็นประเภทชายกับประเภทหญิง แล้วทีนี้มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาเถียงว่า แล้วอย่างนี้นักกีฬาที่มีกรรมพันธุ์ผิดปกติไม่ต้องโดนแบนกันทุกคนเลยเหรอ ทำไมไมเคิลเฟลป์ร่างกายสร้างกรดแลคติกน้อยกว่าชาวบ้าน เหนื่อยเร็วน้อยกว่าชาวบ้าน ทำไมถึงไม่โดนแบนล่ะ เราก็ต้องมาดูเหตุผลกันครับ ประเด็นแรกเนี่ย เราก็ต้องมาดูกีฬาที่เขาเล่นกันก่อน กีฬาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือ contact sport กับ non contact sport หรือว่ากีฬาที่มีการปะทะกับกีฬาที่ไม่มีการปะทะนั่นเองนะครับ กีฬาที่มีการปะทะคืออะไรบ้าง ก็คือกีฬาที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองนะครับ กีฬามวย กีฬาศิลปะการต่อสู้ หรือว่ากีฬาที่มีการปะทะแต่ว่าไม่ได้ต่อสู้โดยตรงก็คือการเล่นรักบี้ การเล่นอเมริกันฟุตบอลนะครับ กีฬาที่มันมีการปะทะยังไงมันก็อันตรายมากกว่ากีฬาที่ไม่มีการปะทะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเอาเพศชายมาแข่งปนกับเพศหญิงในกีฬาประเภทนี้ สามารถทำให้เกิดการตายหรือว่าพิการได้นะครับ ส่วนไอ้กีฬาที่ไมเคิลเฟลป์เขาแข่งเนี่ยก็คือกีฬาว่ายน้ำมันจะไปปะทะกับอะไรอะปะทะกับน้ำเหรอ มันไม่มีการปะทะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นต่อให้ร่างกายเขาได้เปรียบมันก็ไม่มีการตายหรือว่าการบาดเจ็บเสียหายเกิดขึ้น ประเด็นที่สอง เวลาแข่งขันเนี่ยเราก็มีการตรวจโดปไม่ใช่หรอครับ ต่อให้ลักษณะภายนอกอวัยวะเพศภายนอกเนี่ยเป็นผู้หญิงก็จริง แต่ถ้ามีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย หรือว่าโครโมโซมผู้ชายโดยกำเนิด แล้วก็ระดับเทสโทสเตอโรนสูงกว่าระดับธรรมชาติของผู้หญิง ควรได้แข่งต่อหรอครับ ควรได้แข่งกับผู้หญิงโดยกำเนิดหรอครับ ต่อให้จะเป็นผู้ชายชกกับผู้ชาย แต่ว่าถ้าเกิดมีคนที่เทสโทสเตอโรนสูงเกินระดับธรรมชาติ เราก็ต้องมาตรวจกันครับว่ามีการโดปเกิดขึ้นหรือเปล่า ในฐานะคนเรียนมวย ผมรู้ดีกีฬานี้มันเสี่ยงแค่ไหน ผมรู้ดีผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ การที่มีคนที่ได้เปรียบขนาดนี้มาแข่งเนี่ยมันอันตรายนะครับ กีฬามวยสากลคือหนึ่งในกีฬาที่อันตรายที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยเนี่ยจะมีนักมวยตายคาสนามปีละประมาณ สิบสาม คน สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามวยสากลเนี่ยมันมีเป้าแค่สองเป้าครับ ท้องกับหัว กีฬานี้เนี่ยจึงเป็นกีฬาที่มีการเล็งหัวมากที่สุดในโลก อย่างกีฬามวยไทยเนี่ยก็มีการเตะเจาะยาง เตะตัดขาเข้ามาช่วยเฉลี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ ถ้าคุณโดนศอกหรือว่าโดนแข้งแล้วคิ้วคุณแตกเนี่ยหมอยังยุติการชกได้นะครับ แต่มวยสากลเนี่ยหวังผลน็อกเท่านั้นครับ ถ้าไม่โดนน็อกคุณก็จะโดนต่อยหัวไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบการแข่งขัน ถ้าคุณโดนต่อยหัวแล้วคุณล้มลงไป แต่คุณสามารถลุกขึ้นมาได้ทัน คุณก็ถูกให้แข่งต่อนะครับ กีฬานี้ก็เลยมีอัตราการตายจากเลือดออกในสมองมากกว่ากีฬาอื่นๆ ยังไงก็ตามคนที่ถูกต่อยหัวแล้วล้มน็อกลงไปไม่ได้ตายทุกคน ถึงคุณจะไม่ตาย สมองเมื่อได้รับการกระทบกระเทือนบ่อยๆเนี่ยก็มีความเสียหายเกิดขึ้น เพราะว่าสมองเป็นหนึ่งในเนื้อเยื่อที่เปราะบางที่สุดในร่างกาย เมื่อสมองโดนกระทบกระเทือนบ่อยๆ ก็มีความเสียหายเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือโรคสมองเสื่อมจากการบาดเจ็บเรื้อรัง หรือว่า Chronic Traumatic Encephalopathy หรือว่า ซี ที อี นั่นเองนะครับ ซึ่งโรค ซี ที อี เนี่ยมันจะมีอาการแสดงได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เปลี่ยนแปลง ความคิดช้า การเคลื่อนไหวผิดปกติช้าลง ความคิดผิดปกติ ความคิดแล่นช้าลง หรือว่าบางคนซวยมากๆ ถูกต่อยศีรษะแล้วสมองเสียหายในจุดที่สำคัญ ก็จะเป็นโรคพาร์กินสัน อย่างนักมวยที่เป็นตำนานอย่างมูฮัมหมัดอาลีนั่นเองนะครับ คุณก็ลองคิดดู แค่เอาคนที่น้ำหนักเท่ากันเพศเดียวกันเนี่ยมาต่อยด้วยกัน ก็มีคนตายปีละ สิบสาม คนแล้ว สมองก็เสียหายขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าเอาคนที่แข็งแรงกว่า สอง เท่า สาม เท่ามาต่อยกับคนที่เป็นผู้หญิงโดยกำเนิดเนี่ย คุณคิดดูว่าการตายการพิการเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแค่ไหน เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เป็นชายโดยกำเนิด ไม่ว่าจะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้หญิงจากสาเหตุอะไรก็ตาม ไม่ควรมาชกกับคนที่เป็นผู้หญิงโดยกำเนิด ในฐานะคนที่ทำงานเป็นหมอเนี่ย คนไข้สมองพิการเนี่ยดูแลหดหู่นะครับ เพราะว่าคนไข้พวกนี้เนี่ยเหมือนตายทั้งเป็น อาการบาดเจ็บภายนอกอย่างเป็นแผลต้องเย็บ หรือว่ากระดูกหักกระโหลกแตกเนี่ยมันยังสามารถรักษาได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมองมันเสื่อมไปแล้วมันเสียหายไปแล้ว ไม่มีทางรักษาให้ดีขึ้นนะครับในปัจจุบันนี้ บางรายช่วยเหลือตัวเองมากไม่ได้ก็ต้องมีคนช่วยดูแล ซึ่งคนช่วยดูแลเนี่ยก็ทรมานไปด้วยนะครับ ทั้งไม่ได้กินไม่ได้นอน ทั้งต้องคอยพลิกตัวตลอดเวลา ทั้งต้องคอยอุ้มคอยเข็นคนที่สมองพิการเนี่ยไปไหนมาไหน คนสมองพิการเนี่ยจะไม่ได้เดือดร้อนแค่คนเดียวครับ คนใกล้ตัวก็เดือดร้อนไปด้วย ทั้งสุขภาพจิตทั้งสุขภาพกายไปด้วย ผมถึงไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าคนเป็นเนี่ยทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็น คนคอยดูแลก็ทรมานเหมือนกัน สรุปแล้วไม่ใช่ความผิดของนักมวยสองคนนี้นะครับที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้ แต่คณะกรรมการโอลิมปิกปีนี้สะเพร่ามากนะครับ ควรถูกลงโทษแล้วก็ถูกแบนจากการจัดการแข่งขัน สมควรถูกประณามครับสะเพร่ามาก ตรวจสภาพเพศแค่ดูจากพาสปอร์ตเนี่ยอันนี้สะเพร่ามากๆนะครับ ถ้ามีโครโมโซมเพศชายหรือว่าโครโมโซม เอ็กซ์ วาย โดยกำเนิด แล้วก็ระดับเทสโทสเตอโรนหรือว่าระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ย สูงกว่าระดับธรรมชาติของเพศหญิง ยังไงเนี่ยก็คือผู้ชายหำหดดีๆนั่นเองนะครับ ไม่ควรเอามาต่อยกับผู้หญิง ยังไงเนี่ยถ้าเกิดมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย แล้วก็ฮอร์โมนเพศชายหรือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสามารถออกฤทธิ์ได้เนี่ยยังไงก็ได้เปรียบกว่าผู้หญิงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ต่อให้ผู้หญิงโดยธรรมชาติจะอัดสเตียรอยด์จะฉีดสเตียรอยด์จนระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายสูงขึ้นมาเท่ากับสองคนนี้ แต่ยังไงเนี่ยก็ยังเสียเปรียบเรื่องความแข็งแรงอยู่ดี เพราะว่าผู้ชายโดยกำเนิดหรือว่าคนที่มีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย เนี่ยสามารถตอบสนองต่อเทสโทสเตอโรนได้ดีกว่า อย่างในผู้ชายยังต้องมีการตรวจโดปกันเลยว่าใครมีระดับเทสโทสเตอโรนสูงกว่าชาวบ้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากีฬานี้อย่างที่บอกมันเป็นกีฬาที่มีการปะทะมันเป็นกีฬาอันตราย ความตายหรือว่าความพิการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เราต้องมีการ save นักกีฬาให้ดีที่สุด นี่คือกีฬามวยนะครับ มีการปะทะเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่มาเล่นตบแปะเก็บคะแนนเฉยๆ ผมเนี่ยในฐานะคนที่มาเรียนมวยแบบนักมวยเลย ถึงผมจะยอมรับความเสี่ยงนี้ก็ตาม ผมก็ยังคาดหวังว่าคู่แข่งของผมเนี่ยจะเป็นธรรมกับผมให้มากที่สุด โดยที่ชกในน้ำหนักตัวที่เท่าๆกัน และก็ไม่มีการโดบเกิดขึ้น และผม ก็คิดว่านักมวยหญิงเนี่ยในฐานะผู้หญิงโดยกำเนิดเนี่ยก็คงอยากได้ความยุติธรรมนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเพศที่เปราะบางกว่าเพศชายเยอะ อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ กีฬานี้เป็นกีฬาที่มีการตายและการพิการเกิดขึ้นจริง ปีละหลายคน เพราะฉะนั้นเราต้อง save นักกีฬาให้ได้มากที่สุด เราไม่ควรเอาเพศชายโดยกำเนิดมาต่อยกับเพศหญิงโดยกำเนิด ก็หวังว่าคนที่จัดการแข่งขันมวยสากลในบ้านเราเนี่ยจะไม่บ้าจี้ตามกระแส woke นะครับ กีฬานี้มันเป็นกีฬาที่มีความเสียหายเกิดขึ้นจริง มีการตายและการพิการเกิดขึ้นจริง อย่าเอาผู้ชายโดยกำเนิดมาชกกับผู้หญิงโดยกำเนิดเลยนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ